บอมเราจะแยกตรงอื่นไหม
ดูจาก
ความสงบนี้
อ่า ดูจาก การเล่นเราวันนี้เราไม่ควรดื้อว่ะ
What is the melody?
การเล่นเราวันนี้แม่งไม่ควรดื้อเลยอ่ะ
This weapon is enhanced.
กูเห็นด้วยกับมันอ่ะกูรู้แค่นั้นแหละช่วงเนี้ย เราดื้อไปเรามีแต่ตายเฮีย พูดจริง ตายอย่างเดียว
Round one.
คำพี่อะไร
Countdown. We're inside the next ring.
เอาคูณสองสี่มา
Optics here.
ไม่เป็นไร
Mid-range.
เอ้ยเดี๋ยวเอามาดีกว่า
ไม่ อยากกลับบ้านอะ
Attention. Evo harvesters are online.
เสียงอะไรอ่ะ
Sniper stock here.
ไม่มี
Level three.
เออ แต่กูไปขโมย
เพื่อนพูดแล้วมันอ่ะ
กูอยากได้มันนะกูดิฟง่ายๆ
อ้าวไรสาระมึงเก็บไป
มันกูเก็บ
<laughs> มึงเก็บเอง
<laughs> มึงดิฟมึงมึงดิฟกูเก็บ
<laughs>
<laughs> กูไม่ต้องใช้ด้วยแต่กูจะเก็บ <laughs>
มัน
อะไรอ่ะ
มันดูโกรธมึงนะ
เออแต่กูกูไม่รู้กูไม่รู้เรื่อง
ไปง้อมันเลย ไปมวยดีกว่า กูอยากได้ของทอง
น่าจะหมดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
Warning. Ring closing.
ไปเก็บมาจากศพไง
We're already in the next ring. Now we wait.
บอมกูได้ยินเสียงตีนอ่ะ
เออไม่ไม่มีคนลง
มันมีเสียงตีนอยู่กลางอากาศ
This location interests me.
มึงบ้าปะ เนี่ย
A new kill leader. We have our target. Hop up here.
ขอมือซ้ายแล้วกัน
Skull piercer.
เอ้กูบอกว่าขออันนั้นแล้วมันก็มาวาง ว่ายังไงเนี่ย
มันมีอะไรให้มึงไหมล่ะ
<laughs> ไม่มีอะไรเลย
เออ
ไม่น่าผิดหวังซะจริง
The care package approach. What are the odds fully stocked with my
โอ้โหอัน นี้อะไรตอนนี้
อย่างน้อยก็มีกระเป๋าให้กูว่ะ
ได้มาก
อ้าว bro ไอ้เปรตนะว่า
เมื่อกี้เพื่อนมันจะเก็บไงกูเลยรีบเก็บไว้ก่อนโอ้โห
อ๋ออู้เป็นคนดีเว้ย
Optics here. Mid-range.
โอ้ดุงดำดิโอ
Optics here.
้
เพื่อนกูเป็นคนดีเพื่อนผมเป็นคนดีครับ
Mid-range. I am low on ammo. I must find a new supply.
นี่ขนาดกูพูดเองยังกระดากปากเลยเฮีย
<laughs>
จริงเสียเสียสลักกระโดดลงไปดิ
Evo Harvester here.
ไม่
กระโดดลงไป อย่าให้กูต้องถีบมึงลงไปนะ
จะให้ บอมจะให้กูเสียสละอะไรเนี่ยมึงกูไม่มีอะไรเลย
มี
อะไร
ไม่ใช่สมองอะ
กูต้องตอบยังไงดี
Optics here. Sniper.
เครื่องสแกน
ไม่รู้เหมือนกันว่าสแกนอะไร
แม่พวกเราแม่งสงบเว้ย
<laughs>
<laughs> มึงดูดิเฮียแม่กูกูนั่งสมาธิแล้วเนี่ยหาที่นั่งสมาธิอะไรเงี้ย
I've leveled up.
เห็นไหม คนดีอ่ะ
Time to perfect a skill. I have chosen an upgrade. Half of the squads have been disqualified.
เหลือสิบตีแล้วสิบตีแม่งอยู่คนละแถบกับเราอ่ะ
อืม
กูอยากกลับไปเล่นในตัวนั้นแล้วอ่ะ
สเปโร่นะ
อืมเราไปเป็นโจรสลัด
อืม
Shield battery here.
นั่นมันแจ็คสเปโร่ห้าห้าห้า
ดีกว่าเงียบน่ะ
กูไม่
Additional supplies here. Optics here. Mid-range.
ใครยิง
ไปถามดิ
ใช่เพื่อนมึงหรือเปล่า
I now have an enhanced weapon.
ไปไปหาที่ตายกันจะไปฝั่งนู้นมาฝั่งฝั่งนู้นน่าสนุกปะ
นั่งฟาร์มแล้วไม่สนอะไรทั้งสิ้น
ไปหน้า
กูจะฟาร์มจนกูตันกูตันแล้วกูก็จะวิ่งไปตาย
โอ้เออไปฝั่งไหนก็ได้หรือไม่ก็แค่เราก็แค่ไปรอ
เก็บนี่ไปมา
เก็บอะไร
คิดที่
เอาไปทำไม
เผื่อได้ใช้
ไม่อะ
นานๆทีเราได้แท้งวงดีนะ
เออ <coughs> ไม่ได้ใช้หรอก
แล้วคือเราตายวงกันบ่อยอะเลยเลยถามไว้ก่อน
อืม อืมส่วนใหญ่ที่เราตายวงเราจะโดนดักอะดิ
นั่นก็ส่วนหนึ่งแต่ถ้าเรามีชีตคิวเราอาจจะอยู่รอดในวงได้อีกนานนะ
อีกสองสามวิไม่นับว่านานนะ
ก็ถ้าเป็นวงหนึ่งก็อาจจะมากกว่าหนึ่งวิ
ก็คงไม่ใช่วงหนึ่งหรอกเพราะตอนนี้มันผ่านแล้วอะ
Replicator incoming.
วงสามก็ยังอยู่ได้อีกสักสิบวิ
ไม่หรอกนะ
ไม่แน่ต่างหาก
ไม่หรอกนะ โอ้
แต่มึงจะไป ไหน
I'm under fire.
มันเกิดอะไรขึ้นวะ
จะมานอกวง มานอกวงทำไม
Enemy shield cracked.
ดาว
The caught with no way out.
ที่
Throwing frag. I'm under fire.
เฮ้ยมันจะยิงอะไรขนาดนั้นนะไอ้เหี้ย
ที่ไปที่
Recharging shields.
ยิงข้างมา
ว่าวิ่งที่เข้าที่เข้าวิ่งดีสัตว์หันมายิง ทำไมอะ
Enemy shield cracked.
หันมายิงโคพวกมึงไง
ไม่ต้องโค้ไปวิ่งไป
ไม่เอาเข้าพอทอแล้วกันนะ
ก็ที่พวกจะตายนะหมาทุเรศ
Reality.
พ่อมึง
<laughs>
Uh, let's put you in a bind.
แม่ เพื่อนเรา ตามไม่ทันเว้ย
ตั้งนานกูไม่เปิดตีตอนตอนมีตีซ้อนกูเปิดแล้วกูวิ่ง
ปกติมันต้องเปิดตอนเข้าไม่ใช่เหรอ
กูเปิดตอนไหน
อืม
Enemy shield cracked.
อุ้ยสวย โดนปะไม่โดน
ไม่โดนอ่ะ <laughs> ไม่โดนอ่ะโดนก็ด่าดิ
เฮีย
Repairing damages.
อุตส่าห์ยิงโดนพร้อมกันพอดี
ไม่มา
โอ้จบจบจบ นี่มันจะปีนกำแพงขึ้นมาหาเราปะ
อ่าไม่รู้ เราเราจะไปค้าเพื่อนดีไหม
สักหน่อยก็ดี
อ่ะไปเดี๋ยวกูรอชุบมึงไปค้าไป
กันกูหน่อย ได้
แม่น่าสงสารเนาะ ลูกพี่เขาไหวตัวไม่ค่อยทันนะ ก็ฟังดูปกติ
เกือบล่วงอีกแล้ว
มึงเมา
กูไม่ได้เมา
คนเมาบอกไม่ได้เมาคนเมาที่ไหนมันบอกมัน เมาวะ
Standing by for care package.
กูก็ไม่รู้ว่ะ
โอ้
Enemy far off.
มันก็ว่ายัง แต่ชุบยัง
Not so fast. Time to bind you.
ชุบเองก็ได้
Enemy shield cracked.
เออชุบไม่ได้
ชุบไม่ได้ละตรงกูมีตรงกูมีตรงกูมี
ตรงกูก็มี มันอยู่ในเนี้ย
อ่ะเหี้ยวิ่งไปไหนดิ
Eliminate the enemy.
ทางนั้นมะ
วิ่งอ้อมอ้อมมาเออนั่นแหละ แล้วไปนู่นไง
Moving that way.
แต่ส่วนเพื่อนก็
กูมีเครื่องชุบ
กูชุบไปแล้ว
อันเหรอ
แต่ข้างหน้ามีที่คักใหม่ไม่เป็นไร
เออ
แล้วอย่างหนึ่งกว่าจะพอโค้งมันได้นิดหน่อย
แต่
Bound by my hand.
ใช่โค้งมันได้อยู่
แต่ถ้ามึงยิงไม่โดนแต่ถ้ามึงยิงไม่โดนจะทำได้ละ
โอ้ก่อ แตกหนึ่งนะ
Like a rat in a trap. Enemy shield cracked.
<laughs>
<laughs> มีคนช่วยโค้ชป่ะนะ
ใช่กู
พร้อมด้านในยังไม่ได้ฟาร์ม กูจริงจังนะ
ก็ไม่ได้ว่าอะไรนี่
กูคิดว่าล้อเล่นของเต็มเลยเออมีดำเงินทองให้กูบ้างไหมด้านใน
<laughs>
<laughs>
Mobile respawn beacon here.
ไม่เหี้ยเลยกูเลย
เก็บไปหน่อยเลย
กูมีหมดแล้วในตัวไอ้สัตว์อู้ใครยิงบอมอยู่นู่น
ไม่มึงเหรอ
ไม่ใช่อยู่หลังนั้นมันที่แบกเรา
มากูว่าน่าจะมาหาเรานะมึงสนใจกลางอากาศมา
ยิงโดนปะล่ะ
โดด
กูถามตัวเอง
ไม่โดน
ไม่โดน
ช่างมันเถอะไปดีกว่า
โดน
<laughs> ช่างมันเถอะเข้าวงดีกว่า อย่าไปคิดเยอะเราไปไปเถอะ
That location interests me.
มันจบข้างบนอะทรงเนี้ย
Taking fire.
อ๋อบอมขอรีสักอันสิ
เออ ฮะ
รีสักอัน
Recharging shields. Care package incoming.
ดาวหนึ่งตรงนั้น
จริงจังมึงเหรอ ตรงไหนนะ
เอ่อมีคนช่วยยิงอ่ะอยู่ด้านบนตรงที่กูมาร์กไว้ มีเฟสแชร์
ขึ้นมา
เอ่อเอาขึ้นไปที
Time to bind you.
ชุบอยู่ครับ แต่ไปใจนะ
Focused here. I'm under fire.
อ่า
อืมมันอยู่เนี่ย
Target here. Open door here.
Replenishing my shield.
I am top of them.
อ๋อสองตัวตัวหนึ่งจะดาวไอตัวมึงอะ
Target here.
เพื่อนมันเปิดประตูอ่ะ
เออเพื่อนทำดาวหนึ่งอะ
เพื่อนมันเปิดประตูบังกระสุนกูหมดเลย
นั่นแหละตัวแรกเจ็บ ตัวอิงทำได้ดีมากไปเก็บกูแล้วชุบเลย
เหรอ แต่
มีเครื่องชุบอยู่ในตัวกูอยู่แต่ว่ามึงน่าจะมีเหมือนกัน
อยู่ในตัวกูได้ละ
มึงทำได้ดีมากเพื่อน
อีกนะ อีกนะ
Bro careful bro
อีกนะใครปิดประตูออกไปดีเปิดปิดเปิด
ในบ้านมีคนปะ
ไม่รู้
กล่องกูอยู่ไหนอะ
อยู่ด้านในบ้าน
I took a moment to sharpen my blade.
ตรงนั้นแหละ มั้ง มั้ง
ฟังดูดีนี่
วิ่งมาบ้านนี้
เอามา
Shield core here.
สีแดงด้วยนะ
Level four.
ไม่เป็นไรเพื่อน
Shredded that foe shield.
มันเดี๋ยวมันคืออะไร
Opening fire.
อ๋อไว้ก่อนแตกค่อยมาเก็บ
<laughs>
อยู่บ้านนั้นเห็นปะอย่างน้อยๆช่วยกดเมาส์กลางไปตรงม้ากูรับทราบด้วยอืมอยู่หลังประตูนี่เลย
โอ้ บ้านเราสวยดีนะ
We're inside the next ring.
เออ
อืม
Superior positioning.
นั่นแหละ
Target there.
มึง
ข้างบนก็มี
จะเอาก้นมาบังกูทำไมเนี่ย
<laughs> มึงมาเล็งที่เดียวกับกูทำเหี้ยอะไรอะ
กูไม่อยากขึ้นไปข้างบนดีกว่า
อยู่ด้านบนตอนแรกว่าโคตรปลอดภัยเลย
Bonds aren't easily broken.
อย่าเศษเกาะแดงเลยอ่ะ
กูอีกไม่โดนอ่ะ
อืม
Enemy there.
บอมมันมีไอเป็ดสไลด์ใกล้ๆกู
ใกล้แค่ไหนอะ
มึงเห็นปะล่ะ
เอาฝั่งไหนอะ
นี่ไงด้านหน้า
เฮ้ย
I got it. These ties bind. Caught
โอ้
like a rat in a trap. Target spotted. Far. Grenade second squad. Adjust your strategy. A snare is binding me.
เอ๊ะ
ก่อนนะโป้ง
Taking damage.
ขึ้นมาละ
Delivering third.
ลงไปแล้ว เพื่อนกูลงไปทำไมน่ะ
ถามกูสิ
อ่าไม่นะ
Caught
อ๋ อ my god
like a rat in a trap.
อิงไป เถอะ
Taking fire. Moving that way. Shields are depleted.
ลูบี้มา
Recharging.
มาอยู่แล้วเฮ้ยบอมแตกนี่ปะ
หึอะไร <laughs>
ใช่ไหมใช่ไหม
I've elevated my skills.
ปกติมามีสองอย่างหนึ่งคือ rotate สองคือเจ็บ น่าจะเจ็บ ตอนนี้ไม่มีใครบวกกันอีกยี่สิบวิมันมาไม่ทันหรอก
ดาวไปหนึ่ง
เฮ้ย
Ten seconds until the ring closes.
ฮาแน่
Move.
ดูหน้ากู
อ่ะเจ็ดวิเอาไง
ไปเถอะ
This will buy you give me a way out.
อ้าว
We routed that squad.
เฮ้ย
Hardly a challenge.
เฮ้ย ถ้าแน่กูเอาหาแน่
ยิงโดนอยู่
I shattered an enemy's shield.
ก็แตกสองก็แตกสอง
Squad,
เขาวงวู
a tear to give us an edge.
มันวงจริงใช่ไหม
เอ่อ
Shields are depleted.
วงอยู่
Recharging.
ไปนู่นมา
Going there.
แป๊บแป๊บ
Opening fire.
เจ็บอะ
Reloading.
มาร์ทบุลเลตฮิต
อ่ามันติดสแนร์อยู่อะ
Caught with no way.
สักนัด
อย่าดาวนะ
ช่วยยิงหน่อยดิ
Under fire.
กูช่วยไม่ได้
Reloading.
อ้า <laughs> มันโล่งแต่ว่า วงท้ายอ่ะมันต้องจบข้างบนเดี๋ยว
เดี๋ยวออกไปไม่ได้
<laughs> วงท้ายมันโล่งจังวะ
ออก